นี่คือพริกไทยอ่อนนะคะ หรือว่าพริกไทยสดที่แค่เลเก็บมาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะยังมีสีเขียวสดเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลมีวิธีเก็บพริกไทยสดนะคะ หรือว่าพริกไทยอ่อนแบบไหน ให้สดเขียวอยู่ได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยที่ไม่ร่วงแล้วก็ไม่ดำค่ะ วันนี้แค่เลได้พริกไทยมาเยอะทานไม่ทัน เดี๋ยวก็จะมาทำการเก็บกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมแค่เลก็ฝากทุกท่านเลย ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะ ถุงนะคะที่เราจะใช้เก็บแค่เลจะใช้เป็นถุงเย็น ห้ามใช้ถุงร้อน ถ้าหากว่าเราใช้ถุงร้อนเนี่ย ถุงร้อนเมื่อเวลาโดนความเย็นจัดแล้วมันจะแตกนะคะ แต่ว่าถุงเย็นเนี่ย ถ้าเขาโดนความเย็นจัดเขาจะไม่แตกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่พริกไทยสดของเราลงไปในถุงได้เลย สักประมาณ ห้าหก พวงค่ะ หรือว่าใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่ให้ท่วมพริกไทยได้เลย น้ำที่แค่เลใช้แค่เลจะใช้เป็นน้ำเปล่าสะอาดหรือว่าน้ำกินนะคะ ใส่ลงไป การเก็บพริกไทยแบบนี้เราจะเก็บไว้เป็นปี เพราะฉะนั้นเราต้องใส่น้ำเป็นน้ำกินนะคะ ห้ามใส่น้ำก๊อกน้ำประปา เพราะว่าน้ำพวกนี้จะมีสารคลอรีน เมื่อเวลาเก็บไปนานๆแล้วเดี๋ยวเขาจะซึมเข้าพริกไทยจะทำให้ไม่ปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมพริกไทยได้เลย หลังจากนั้นก็ใช้ยางวงนะคะ มัดปากให้เรียบร้อยแบบในคลิปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนที่เหลือนะคะ ก็ทำเหมือนกันให้หมดได้เลยค่ะ การเก็บพริกไทยแบบนี้เก็บได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ โดยที่พริกไทยเนี่ยจะไม่ดำแล้วก็ไม่ร่วง เพราะว่าปกติถ้าเราเก็บพริกไทยธรรมดาเนี่ยเขาจะร่วงเนาะแล้วก็จะดำด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเก็บได้แบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปแช่ไว้ในช่องฟรีซได้เลยค่ะ ค่ะ นำมาแช่ไว้ในช่องฟรีซได้เลย ห้ามแช่ในช่องแช่ผักธรรมดานะคะ นี่คือพริกไทยที่แค่เลเก็บไว้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ ค่ะ เขาก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งแบบนี้ เห็นไหมคะว่าพริกไทยข้างในยังสีเขียวสดอยู่เลยนะคะเนี่ย ถ้าเราเก็บโดยช่องแช่ผักธรรมดานะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยเขาก็จะเน่าจะเสียจะร่วงแล้วนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นการถนอมพริกไทยนะคะ พริกไทยสดเอาไว้กินเป็นปีๆง่ายๆค่ะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของเคเลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ